สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหรั่งนะครับ ที่ช่องหรั่งรถตู้เกรดเอนะครับผมวันนี้มาพบกันที่โกดัง3นะครับโกดังเก็บรถตู้นะถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ ยังเยอะอยู่นะครับผม วันนี้พามาดูนะครับ Hiace ปี 2018 กันบ้างนะครับผมราคาดีๆเลยนะครับราคาดีๆรับปีใหม่เลยนะครับทั้ง2คันยังว่างอยู่นะครับผม สำหรับเจ้าเลขทะเบียน7707นะครับและ3800นะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกนะครับให้ดูรายละเอียดนะว่ารถคัน2คันนี้นะน่าสนใจแค่ไหนนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถตู้หรือโม่งน้อยดีๆแบบนี้มาให้ลูกค้าดูกันอีก นะมาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับคันนี้ราคาดีเลยนะครับ อยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่เป็น 3.0 Hiace นะปี 2018 นะครับเลขไมล์ 157,000 กิโลนะครับ คันนี้ได้ปี 18 เลยเครื่อง 3.0 นะครับ นี่ เริ่มที่คันแรกเลยนะก็ด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมนะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ นี่ไฟ multi-reflector นะครับ สวยเลยนะครับคันนี้สวยเลยนะเดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับราคาดีด้วยเนาะ 679,000 บาทนะครับ นี่ภายในนะ สวยกิฟนะครับ ตัวนี้ยางนะครับเป็นขอบ15นะครับ ยางขอบ15นะนี่ สวยนะยางปี 2021 นะครับ ยางปี 2021 นะนี่ สวยเลยนะครับยางขอบ15เป็นล้อกระทะนะครับ นี่เลขไมล์นะครับ 150,000 กิโลนะครับ 157,000 กิโลนะหน้าจอ เป็นจอทัชสกรีนนะครับมีเล่นวิทยุได้ด้วยนะนี่มาครบๆนะครับกล้องหน้านะครับมีมาครบหมดนะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมคันนี้เบาะหนังเลย ม่านมีมาครบทุกบานนะครับม่านมีมาครบทุกบานนะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ได้สวยเลยนะคันนี้ได้สวยเลย สีบางๆเฉียบๆแบบนี้เลยนี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ถือว่า2คันที่เอามารีวิวนะถือว่า ใช้ได้เลยนะลูกค้าสภาพสวยๆทั้งคู่นะครับต่างเพียงแค่เลขไมล์นะครับ นี่หัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับของเราเน้นเป็นรถหน่วยงานนะครับรถบ้านนี่ถือว่าส่วนน้อยเลยนะนี่ หัวน็อตกิฟเลยนะครับ นี่ภายในนะสวยกิฟนะครับ นี่เมคอาร์ตนะอยู่ครบหมดนะครับ นี่เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจ Hiace นะติดต่อเบอร์หรั่งได้เลย 0986276862 นะครับ นี่เบอร์เดิมเลยนะ นี่เห็นไหมหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีขยับเลยนะ สวยเลยนะลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมยังไงติดต่อมานะครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนี่เดี๋ยวให้ดูสีรถก่อน สีรถสวยเนียนกิฟนะครับ นี่ภายในนะครับ ภายในหลังจากทำสปาเรียบร้อยนะน่านั่งเลยนะ น่านั่งเลยนะครับสวยๆเลยนะ นี่โซนแอร์ใช้งานปกติหมดนะครับ นี่ เบาะยังตึงๆแน่นๆอยู่เลยนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะ ลูกค้า นี่เมคอาร์ตนะครับอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับของเรารถคัดเกรด A หมดนะครับ นี่หัวน็อตนะครับสวยๆเลย นี่เมคอาร์ตอยู่ครบนะครับ นี่หัวน็อตบานสไลด์นะไม่มีขยับเลยนะครับ สวยๆนะครับลูกค้า ซื้อรับปีใหม่ได้เลยนะครับถือว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับ Hiace หายากนะลูกค้า ของเรามีมาตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ นี่ ให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ก็ลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะลูกค้าไม่ต้องเสียเวลา เข้ามาที่ร้านนะครับผมเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้เลยนะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดโอนจองออนไลน์ได้เลยนะลูกค้าโอนจองออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ นี่เครื่องยนต์นะสวยๆเลยนะคันนี้ นี่ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับคันนี้ นี่อุปกรณ์นะครับอยู่ครบหมดนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบหมดนะอันนี้เปิดสูงไม่ได้นะพอดีช่างเขาไม่ได้ถอดตัวนี้ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวดูฝากระโปรงนิดนึงก่อน เดี๋ยวพาดูฝากระโปรงคันนี้นิดนึงนะครับ ภายในนะครับหัวน็อตนะไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่รอยซีลเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ สวยๆนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับลูกค้าตามอกยังอยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะ นี่ ก็คันนี้นะครับราคา 679,000 บาทนะครับเลขไมล์ 150,000 กิโลนะถือว่าแสนกลางๆถือว่าไม่เยอะเลยนะครับได้ปี 18 ไปใช้งานนะเครื่อง 3.0 ด้วยนะ เดี๋ยวพาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เลขไมล์ 101,000 กิโลนะครับ คันนี้ราคา 689,000 บาทนะครับเลขไมล์ น้อยกว่านะครับแต่เราขายเพิ่มราคาแค่10,000เดียวเท่านั้นนะครับลูกค้านี่เพิ่มราคาแค่10,000เดียวเท่านั้นนะครับ 689,000 บาทนะครับปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 101,000 กิโลนะครับ เลขไมล์ 101,000 กิโลนะนี่มีจอนะครับหน่วยงานเดียวกันนะครับจอเหมือนกันเลยนะ นี่ จอเหมือนกันเลย ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับผม สีสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังก็ติด GL นะครับ Toyota Hiace ติดมาเหมือนกันนะ นี่หัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเหมือนกันนะครับ นี่หัวน็อตสวยๆนะครับเมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับนี่ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับม่านมีมาทุกบานนะลูกค้า ม่านมีมาทุกบานนะครับ ให้ดูสีก่อน นี่นะครับ สีสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยนะ ไมล์ 101,000 โลนะลูกค้าถือว่าน้อยมากๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะตรงบานสไลด์นะ นี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ รถเราไม่มีผิดกฎหมายแน่นอนนะครับลูกค้าเดิมๆสวยๆแน่นอนนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะส่วนใหญ่เราขาย 80% นะรถหน่วยงานหมดเลยนะครับ ดูห้องเครื่องได้เลยนะครับห้องเครื่องเหมือนกับคันเมื่อกี้แน่นอน นะคันเมื่อกี้เหมือนคันนี้แน่นอนนะครับพอดีเขาไม่ได้แกะด้านหลังนะขอประทานโทษลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับผมนี่ รอยแต้มสีเมคอาร์ตโรงงานอยู่ครบนะครับแผ่นพงแผ่นเพจติดมาครบหมดนะครับลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้หมดเลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจติดต่อเบอร์หลังได้เลย 0986276862 นะครับ มาดูฝากระโปรงนิดนึง ตอนนี้กุญแจยังเป็นแบบไขนะครับกุญแจยังเป็นแบบไขนะ นี่ ฝากระโปรงนะครับแกะหลังแกะหน้าไม่มีเลยนะครับ นี่หัวน็อตใส่กิ๊กนะครับ นี่รอยซีลโรงงานนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับผม ตามสีโรงงานหัวน็อตนะครับยังมีอยู่ครบหมดนะครับ นี่เดิมๆโรงงานแน่นอนนะครับตามอกยังติดอยู่เลยนะครับ นี่ หัวน็อตนะไม่มีขยับเลยนะครับ ก็ลูกค้านะครับท่านไหนนะสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยที่ 0986276862 นะครับ สำหรับ Hiace นะหรือจะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์นะของเรามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์หรั่งได้เลยนะที่ 0986276862 นะครับหรือจะ add Line อยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับ